มีหอปะ
มีเพื่อน
ออกก่อนปะ
ต้องออกไปข้างนอก
เฮิร์นออกดิ
เพนใช่ไหมครับ
นะตรงไหนนะ
โอเพนปะ
เอาฮัลโหลข้างในออกได้ปะ
แรมมาเพื่อน
เดี๋ยวเข้าไปทำแรมให้นะวิชั่นนะพี่
มาดิเข้าไปทำแรมให้หน่อยดิ
เมื่อกี้มึงก็ขับสวนกูไม่เหรอนีออนอะ
เดี๋ยวเข้าไปเอาศพ
ไล่อยู่พี่กินแป๊บนึงผมโดนไล่ในเมือง
เหินมาสวยสวย
ตั้มอยู่ตรงไหนตั้ม
เอาชัวร์นะเพื่อนเราเนี่ย
อยู่แถว
เดี๋ยวปล้นดูของว่ามีอะไรบ้าง
มีใครไปช่วยรีไวยัง
ให้ปล้นเลยก็ได้ จอดไว้เออสวย
มันมีแท็กไงมีแท็กไง มีปืนรอบนี้มีปืน เฮ้ยมันเอาปืนออกมาแล้วอุ้มได้นะ เอาหอมให้กูดิ682
ได้ไหม
682
ตรงตำรวจไล่ตรงข้ามเขาไอ้เนี่ยเขาทหารนะ มีฮอด้วย
สตอรี่ก็ไม่ไหวนะไอ้เหี้ยแม่งรีบหาย
ไอ้เหี้ย
ไดโนเสาร์ตำรวจเป็น
ไอ้รีวาย
ตำรวจเยอะ
ตำรวจเยอะ
ไดโนเสาร์อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้รีวายเนี่ยคุกพี่ได้มาอีกหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันคือใครกูเจอมันในคุกกูยิงมันปุ๊บก็กูไปทับมากู
พี่เจแป๊บนึงนะ
โดนชี้ป่ะ
พี่มาเหินออกเลยพี่ผมทำแรมมาแล้วเนี่ย เสาห้าพี่เสาห้า
ทีหน้าตำรวจเยอะนะ
มีแท็กด้วยไปไกล
ตำรวจเยอะนะทีหน้าตำรวจเยอะ
อุ้มหน่อยดิ
ทีหน้าตำรวจเยอะจัด
มีใครจะอุ้มป้ามีใครจะอุ้มป้าส่งที่
อ๋อเรากระจาย
เล่นในเมืองเพื่อน ว่า
เคสหน่อยกระจายเคสหน่อยกระจายเคสหน่อย
อุ้มกันหน่อยดิ มีใครเอาบ้างอันนี้ฮิโรชินะฮิโรชินะ
จอดเลยจอดเลย
มึงห่อเลยก็ได้นะ
ฮิโรชิมาโรงพยาบาลอีกหนึ่ง ฮิโรชิอยู่โรงพยาบาล
ตั้มรอดไหมครับตั้มห่อเลย
พี่หนีอยู่พี่หนีอยู่หนีอยู่
ในเมืองอ่ะตั้มอยู่ไหนอ่ะ
ได้ผมตอนนี้ผมอยู่แถวสเตเดียมอ่ะแถวโรงเหล็กผมอ่ะ
งั้นไปเจอตรงรางน้ำจกปูน
อะไรนะพี่ขอ
ใครอุ้มอยู่ว่าตอนนั้น
รางน้ำจกปูนสองกองอ่ะ
ได้
รอไล่
ทีอะไรพวกนี้ลงนะเส้นขวา
ฮิโรชิอยู่โรงพยาบาลสองตัวนะ
เฮ้ยกูเจอหัวทอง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 
ไอ้ข้าวกูหมดเลยข้าว
อยู่2525มาด่วนเลยใครอยู่ในคุกอ่ะ
ที่เจอตรงที่มันแบบผลักเข้าไปได้ป่ะพี่
ไปนี่ก็ต้องบอกเพื่อนสิธรรมดาเพื่อนที่ร้าน
บอกแล้วผมบอกไปแล้ว
โดนเคสลากเพื่อนเขาไหลนะ
เพื่อนไม่รู้
เอาดีๆพี่
ใช่
ตรงไหนพี่พูดเลยพี่พูดเลย
ตัวในโรงพยาบาลตัวนึง
รางน้ำรางน้ำ
เอาน้ำ
น้ำตรงไหนสอนอเหรอ
ปูนสองกอง
เอาน้ำหลังสอนอพี่ชะลอไว้อยู่แถวนั้นได้ป่ะเดี๋ยวผมลงไปแล้ว
ได้
พี่ขึ้นไปยังผมมาแล้วโอเคผมเห็นแล้วมานี่ดิเดี๋ยว
เดี๋ยว
สองทุ่ม50นะ
ได้ไป
ยางมันแตกพี่กินหนีเลยพี่กินหนีเลยศพพี่อ่ะ
พี่ไปดาวต่อ
จอดได้ปะข้างใครอ่ะข้างใครมาศพผมไปเดี๋ยวผมไล่มาเองลงจอดได้ปะพี่จอดแล้ว
เฮ้ยกูแบบเลยดีจีตอนเราผบคันนึงนะแล้วก็ทอนของเรา
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
ดีจีแหละดีจี
แบบจีนะไม่ต้องไปนะ
พี่ตั้มพูดเลยพี่ตั้ม
มันยางแตกสองหนีไปเลยหนีไปเลย
อยู่บนเสา
พี่ตั้มพี่ตั้ม
เอามาล้างน้ำหน่อยยางแตกสองแล้วชิวๆชิว
เพื่อนเพื่อนไปกำลังไปหนึ่งนะเห็นว่าตั้มระวังนะ
เราไปเติมคิวพี่
พี่กิมหนีนะพี่กิมหนีนะต้องหนีนะ
คนมาอีก
เฮ้ยใครมีห่อ
มึงมาอย่างนี้มึงมาอย่างนี้มาช่วยกูมาช่วยกู
ตรงไหนตรงไหน
กูรถกูพังนะรถกูพังรถกูพังนะ
พี่ตั้มส่งรวย
ตรงไหนวะพี่ตั้มอยู่ตรงไหนวะ
ล้างน้ำหน่อย
มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยเอาดิมาช่วยดิ
คิมตรงไหนพี่คิม
อ่างสอนน้องมึงขับไปเลย
โอเค
น้ำหลังสอนอล้างน้ำหลังสอนอ
ตั้มมันเป็นลมบ้าหมูอะไร
มันข้างอีกแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้แดกข้าวมันหอมมะลิเหรอเนี่ยมันแดกข้าวดิบเหรอ
ว้าโหล
เหมือนมันกินข้าวเนี่ยข้าวแบบเขาไม่ข้าวหอมอ่ะมันเหมือนกินข้าวปกติธรรมดา
พี่กิงไหวไม่ใช่ไม่ใช่
บ้า
เรามาหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
มาเติมมันเยอะนะมันเยอะ
มาเติมหน่อยเร็วหลังสอนอ
ไอ้เสาสี่ใครอยู่เสาสี่ขอห่อหน่อยอันนึงมาลังเขา
ไอ้เสาสี่มึงมาเติมหลังสอนอดิ
บนเขาเสาสี่นะขอห่อนึงขอห่อนึง
โอเคเดี๋ยวไปเมโล
สนอในเมืองใช่ไหมพี่
เป็น10อ่ะเป็น10
มาเติมหน่อยดิ
หลังสอนอเราพี่ตั้มหลุดพี่ตั้มหลุดพี่ตั้ม
ตั้มหลุดไปแล้ว
จะลุ้นจะลุ้นถึงแล้ว
หลังสอนอ
หลังสอนอในเมือง
คิวทีมอยู่ไหน
ตามเพื่อนหน่อยสอบสี่
สี่ขึ้นไหน
พี่เวลวนกลับไปพี่เวล
อยู่บนเขาอ่ะ
อยู่ไหน
บนเขาตรงคุกอ่ะ
ตั้มหลุดไปแล้วตั้มหลุดไปแล้วไอ้หลังสอนอเนี่ย
อ๋อ
ตั้มหลุดไปแล้ว
แต่ว่าขอจบวะน้องเอาวะ
อยู่บนเขา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้างหลังข้างหลังนี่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 
ตั้มหลุดไปแล้วเหรอ
มาสามข้อนี้มาสามข้อนี้
ไม่ไหวแล้ว
สามข้อแล้วสามข้อแล้ว
ขอจบไล่นะ
เพชรบอสเราจะเออ
ตำรวจไล่
แต่มันไล่ผมไม่ได้
เกบอลเกบอลน่าจะเออนะ
กำลังออกนอกเมืองไปถามท่อไปทางถามท่อ
จบไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้มันเข้าคุกไป
กูถามไอ้สัตว์ผู้ใหญ่ถามก็ตอบดิโง่เอ้ยไอ้เหี้ยเวลาผู้ใหญ่เขาถามก็ตอบดิไอ้สัตว์
แต่พี่ตั้มหลุดไปนะ
หลุดแล้วแต่มันเดี๋ยวในเมืองนะ
ขอจบไหม
พี่รอดแบบพี่คิมอ่ะ
กูถามมึงจะขอจบไหม
รอดแล้วผมได้ห่อแล้วได้ห่อแล้ว
มาท่อหลังสนอดิมึงมาท่อหลังสนอดิมันมีพวกมันสองตัว
ขอจบเดี๋ยวนี้
ไปดิไปดิไปดิ
ออกไปออกไปออกไปไอ้เสาสี่มันไม่กระเตื้องเลยดิ ป้าโฟนท่อน้ำดิมีเซนส์หน่อยดิ
พี่ไล่ยิง
มันประมาณ10ใช่ใช่ใช่
เยอะนะ
ดีไหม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 
มาหลังสอนอดิมาหลังสอนอดิ
ต่อโฟนตรงไหนต่อ
มาอีกมาท่อน้ำเลยขับไปท่อน้ำ
ล้างน้ำหลังสอนอในเมืองล้างน้ำหลังสอนอใน
มันอยู่สอนออยู่สอนอกูอยากอยู่สอนอสอนอสอนอ
ปล่อยไปก่อนตรงนั้นเอาตรงนี้ก่อน
เค้กก่อนเพื่อนเอาเค้กก่อน
ขับมาเรื่อยตรงมาเรื่อยใช่ไอโฟนอยู่ไหนโฟน
โฟน
พาวในเมือง
เจ็ด
ไม่ใช่
โรงพยาบาลเก่าโรงพยาบาลเก่าร้านโรงพยาบาลร้านโรงพยาบาลร้านโรงพยาบาลไล่อยู่
แบบมันอยู่ในเมืองนะอันนี้กูบอกเลยนะว่า
มันมึงมาได้มันนะกูบอกนะถ้าจะเล่นอ่ะ
สวยสวยสวย
สวยน้องขอสัก5-6 คนป่ะเข้ามาได้ป่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วตรงไหนต่อ
โอเคเนี่ยบอสเจอ
พี่เจหายไปไหน
หน้าสอนอหน้าสอนอวิชั่นเอ้ยไอเทสลาวิชั่น ไปทางร้านเสื้อผ้า
เจดไม่อยู่เจดไม่อยู่ไปช่วยไปคนนึงดิโรงพยาบาล
หายไปไหนวะ
อุโมงค์ไฮเวย์นอกเมือง
ไม่
ลองวนดูลองวนดู
เราต้องตามหาความท้าทายใหม่ในชีวิตแล้ววะมึงว่าปะ ไม่ค่อยท้าทายแล้ววะตอนเนี้ยนะ กูคุยกับใครอะ
คุยมันไม่คุยเลยไอ้เหี้ยฟ้าเหี้ย
กูคุยกับมึงอะเมื่อกี้ไอ้โง่
ใช่เออเราต้องไปหาความท้าทายใหม่เพื่อน นี่ไงฟ้ามันเบื่อเหี้ย
คุณนึกว่าแม่งจะตึงไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง หย่อนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ไปไปหลงพาไปฟ้าป่ะน้องไปรู้มึงกินอะไรอยู่
ไปพาไปดิมึงพาไปดิมันคิดอะไรอยู่มึงรู้ไหม มึงพาไปดิมึงพาไปดิ
พาไปก่อนพาไปก่อนเพื่อน พาไปเนี่ยเพื่อน ความคิดนั่นนะกูรู้ความคิดมันอยู่ตอนนี้ ไอ้เหี้ยในวอลโคตรจ้าจุนอ่ะขวย ในวอลจ้าจุน
เออ เราน่าชิวนะเพราะว่าแก๊งอื่นอุ้มด้วย
แต่ตำรวจมันเยอะวันเนี้ย
พาไปดิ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 
นี่ไงเบิร์ดกำลังพาไป
มึงรู้ยังมันคิดอะไรอยู่
รู้ หมดไรอ่ะ ยิงกดไว้ดิยิงกดไว้ดิ มึงสั่งเพื่อนชูเพื่อนในตรงนั้นน่ะ
ปืนอ่ะปืนอ่ะ
ไม่เพื่อนเราลงเยอะวะไปไหนวะมันเจอกลุ่มใหญ่เหรอ
ไฟเออ
ไปที่ไหน
อยากมาช่วยเพื่อนหน่อยนั่นน่ะเขาซี
ไหวไหว
ไปหลังสอนอเราไปเพื่อนมาหนึ่งพายฟ้ามานี่ก่อน
โดดเลยโดดเลย
ฟ้า ฟ้ากูลุมคิดอะไรอยู่น้องไปเก็บแต้มหน่อยไว้เผื่อจะตาม
รีบมานะมึงรีบมานะเร็ว
ทิ้งไปเลยเคทิ้งไปก่อนใครโดนตำรวจทิ้งไป
เก็บถุงเอน้อง
มันเลยมึงรีบเลย
ฟ้าฟ้าลงไปเก็บถุงเอเอาน้องเนี่ยเอา
ล้างน้ำ
เผื่อ ก็ยังจะตามพี่ทันน้อง
เก็บลงเก็บลงเก็บลง โง่
บอสไอ้บอสเดี๋ยวน้ำเออมาดิมาดิกูขอ
มึงเอาดิ
ดีกว่าวะ ล่ามปะ
สั่งแม่ไฟใหญ่ใช่ไหมสั่งมากำลังไป
ว่าเราจะไปอุ้ม
รอไล่นะอยู่
ว่าเราจะไปไฟ
แซนปล่อยไปก่อน
มีใครช่วยมึงได้แล้ว
ไฟไหวเปล่าไฟไหวเปล่า
ต้องมาเพิ่ม
นี้ตรง EP ตรง EP
ต้องมาเพิ่ม EP มาดิเขาเดี๋ยวก็ได้เขาเดี๋ยวก็ได้
ต้องมาช่วยควรมาช่วย
เพื่อทำอะไรวะเขาถามจริงดิ
เขาเดี๋ยวดิเขาเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวกู
มาจากอันเนี้ย
เว้ยตำรวจช่วยอยู่นั่น
ทิ้งศพไหมให้ทิ้งศพไหมให้ทิ้งศพไหม
ฮัลโหลมา
มานะมาเยอะ
มาช่วยกันเร็วคุกมาอีกมาอีกเร็ว
แล้ว
ไป
อยู่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เดี๋ยวมึงลงไปก่อนนะเดี๋ยวกูสลับ
ฮัลโหลพี่ฟังก่อนนะ
เออแล้วมึงก็ขับ
พี่โรชิมาโรงพยาบาล4คนขอเพิ่มมา2คน
เพื่อนโดนไฟใหญ่เลยฟิกไฟใหญ่ฟิก
ไฟใหญ่
บางบาง
ไปช่วยดิไปช่วยเพื่อนดิ
ไปไหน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 
ไปไหนไปก่อนเลย
ข้างหลังไงเพื่อน
ดู EMP ดิดู EMP ดิ
น้ำล้างน้ำหลัง
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ต้องวันนะ
อุ้มยังไม่ต้องทิ้งนะใครใกล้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 
ขวาสิขวา
เติมไหว
ส่งกูนะ
มาเติมมาเติมไหวอยู่ยังไหว
แล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้วดูเพื่อนนะอย่าให้มันเอาเพื่อนออกไปนะ
เพื่อนออกนะ
อย่าให้เพื่อนออก
ไหวอยู่
ไหวไหวมึงไหวเว้ยมาเร็วอีก
ฝั่งซ้าย
มาอีกมาอีกไหวไหวมาอีกไหว มาอีกไหว
ผมไปด้วยพี่ผมเล่นปืน
เอ้ยกูหล่นกูหล่นไม่ได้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 ศพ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 ยิงโค้งไปดิยิงโค้งไปดิยิงโค้งไปดิยิงโค้งไปจนกว่ากูจะลุกอะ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 จนกว่ากูจะลุกนะ
ไอเสี่ยวขอเสียงหน่อยเว้ย
ตัวปืนเอาไปดิตัวปืน
ไอ้เรืออุ้มมาดิ
เอาไปพี่
น่าจะไปช่วยไฟอยู่ฟิก
มาดิมาดิต้องมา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 
มาหลังน้ำมา
เหี้ยมาไอ้เหี้ยมาให้
น่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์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 
เก่งมากเก่งมาก
เคลียร์แล้วใช่ไหม
เคลียร์เคลียร์
อะไรพี่อะไรพี่เอางี้เอาง่ายนะพี่พี่มาพาผมออกไปหน่อยได้ไหมผมเผื่อเข้ามาในคุกเนี่ย
โอ้โห
ไปเรื่อยนะมึงเนี่ย
ไม่ใช่
มีห่อเลย
เข้าไปทำไมวะงง
ทุกตำแหน่งไอ้ฟิกอะไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
มีห่อเลย
มึงอย่าลืมตำแหน่งมึงดิเฮียมึงเฝ้าโรงพยาบาลนะเว้ย
เอ้าเฮ้ยก็เมื่อกี้มีคนบอกว่า
มึงอย่ามั่วอย่าเพิ่ง
ไม่งั้นมึงเอาศพให้เจสโอเคปะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหน
เมื่อกี้โรงพยาบาลอ่ะมัน4ตัวผมก็ปล่อย
เจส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  เจ็ด
อยู่ในคุกใช่ไหม
อยู่เสาหกใช่มา
เคลียร์ลำน้ำเคลียร์
เสาหกเสาหก
ดูรอบๆดีๆนะเผื่อเพื่อน
มึงมาอุ้ม
เจ็ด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 
มึงเมา
เรารอเจ๊ตื่นเจ๊ขึ้นมาเจ๊ขึ้นมาเจ๊ขึ้นมา
มันเอาพี่ภูมิไปข้างหน้ามึงดันไปดูหน่อยพี่ภูมิไปแล้ว
เอาเพื่อนไปข้างหน้าครับ
เจ๊ตื่นไหมเนี่ยเจ๊ตื่นไหมเนี่ยเจ๊
ตื่น
เอาศพมารีไวายศพมารีไวาย
ศพไปศพขึ้นไปแจ็ค
ศพมาศพมาศพมา
มีเหี้ยอะไรพูดอีกไหมสั่งไปพวกชั้นต่ำ
ไม่เอาปืนมาเอาหัวทองมาหัวทองมาเจ๊หัวทองมาเอาปืนมา
เมืองดิพี่มาเก็บน้องเมืองดิ
ปืนใช่ปะ
ปืนมามา
เฮ้ยมาใต้สะพานหน่อย
ไม่มีห่อนะต้องไม่เอาต้องไม่พาวเพื่อน ไปพาวห่ออยู่ในรถเฮ้ยแต่มาตู้แดงตู้แดง
มา สามศพขึ้นมาดิไอ้บอสขึ้นมาบอส
เอาไหนใกล้สุด
พาวในมือเนี่ย
นะช่วยเพื่อนเพื่อนติดคุก
พี่ภูมิรอยังพี่
มึงมาตรงจบปูนสองกองนี้จบปูนสองกองมันเอาเพื่อนเราไปจบปูนสองกองเฮ้ย
มาเดี๋ยวเพื่อน
ไม่ต้องมาเดี๋ยวเอง
อยู่ใกล้ใครไปดูนะ
ไอ้ตรงข้างปั๊มอ่ะใต้สะพานตรงที่จบปูนอ่ะ
ปืนตอนช่วย
ลานสเก็ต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 
เฮ้ย
แค่ไหนวะ
เอาเลยเอาเลย
ตรงไหนวะ
กิมพี่ชาย
ไอเจเจไหนเจ
ไฮเวย์นายโย
อะไรบ้างเพื่อน
เจอยู่ไหนวะเจ
แต่มึงหาดิ
ฮัลโหลมีใครอยู่คุกวะ
อยู่ไหนศพอยู่ไหน
เจอยู่ไหนพี่เจ
สะพานใต้สะพานมาเอาเนี่ยเพื่อนมาเอาแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่คุก
ไหนศพ
พี่
ศพที่ว่างอยู่ไหน
เจอยู่บ้านพี่เจพี่เจโดนแน่เลย
ไอ้นี่
อยู่ไหนที่ไหนวะลานสเก็ตอะลานสเก็ตที่ไหน
ลาดิสไฮเวย์
สนามบอลป่ะบนสนามบอลป่ะใช่ป่ะ
อยู่ไหน
ลานดิสพี่ลานดิส
บอสอยู่ไหน
เฮ้ยตรงคุกมีใครรับเบลได้ไหมไม่รอดไหมห่อเลย
แล้วพอดีพอดี
ก่อนหาเพื่อนก่อน
พอดี
ตรงไหนตรงไหน
เพื่อนหาเพื่อนนี่
พี่ด้วยไอ้มีปืนปืนปืนพี่ด้วยเบอร์อะไรเบอร์
2082 2082
นะพรุ่งนี้ออกนะนะ
ลานดินอ่ะลานดินกระดาษกลางอ่ะมีปืน
เอารู้แล้วรู้แล้วร้าน
บ้านดิน
ไอ้ปืนเร็วๆมันมีปืน
ฮัลโหล24มาไหมอยู่ในคุกเนี่ย
ถึงแล้วนะจะถึงแล้วกำลังไปรอก่อน
เลย
ตลาดกลางตรงตลาดกลางไอ้ตรงข้างหลังอะ
ลานดินเลย
มาไฟใหญ่กำลังไป
ได้พี่ได้พี่
เจ๊
เดี๋ยวก็บอกไปอุ้มด้วย
ต้องอยู่พี่มันอยู่
กิม
พี่กิมพี่เลิฟอยู่ไหนพี่
ตายอยู่ตายอยู่แล้วดินปะ
กิมพี่กิม
ไม่ดีไม่
พามีใครมาเติมได้ป่ะตรงพาวมันพาวมาเต็มเลยออกจากโรงพยาบาลนอกแนวมาเร็วเร็วพี่
ไหนวะ
หลังที่เรายืนเลยหลังที่เรายืนเลย ไหนของผมอุ้มเอ๋อ ขับเฮ้ยมีปืนบกสี่ไหมขับไปทางมัน
ไหนพี่ชาย
มันเผา
ไหวไป
เดี๋ยวกำลังไปเติมน้ำมันขับไปทางมันขับไปทางมันขับไปทางมันนะขับไปทางมัน
ไอ้ตรงไหนช่วยมาดิ
ลงเหล็กลงเหล็กลง
เหล็กมาอยู่ลงเหล็กนะไอตัวมีปืนเบลเลือ
พี่ไอ้บิ๊กเป็นไงบิ๊กขึ้นเขาสะพานเขาสะพานพี่
พระรามแปดพระรามแปด
พี่เวลดักตรงบ้าน
ไล่ไปไงเมื่อกี้
พอจะเป็นก็ได้นะเว้ยถ้ามือมันเต็มแล้วอ่ะ
พี่กินศพได้แล้วใช่ป่ะ เลยได้ศพแล้วอุ้มเลย
ขอไปเติมน้ำมันแป๊บ
กลุ่มใหญ่มันอยู่ไหนพี่มันไม่น่ามีกลุ่มใหญ่แล้วป่ะ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วจ้าไปเอาหนึ่งมาให้หน่อยเอาหนึ่งมาให้หน่อย
ลงมาอะไรเบอร์บอกเพื่อนแล้ว
บอกแล้ว
รอจบแล้ว
ลูกเสือสามล้อขอแยกเขาจับกลุ่มครับ
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
อยู่นี่อยู่ โอเคเรียบร้อย
อยู่ไหนต่ออยู่ไหนต่อ
โดนครึ่งหลอดอะเกือบครึ่งหลอดอะไอ้รถเฮี้ยนั่นอะสัตว์ปวดหัวเลย พาแม่งมาโหลดข้างหน้าด้วยไอ้สัตว์เอ๊ะ
ขึ้นมาพาไม่ไป เมื่อกี้ใครเรียกผม อ๋อ
พี่เขาอุ้มศพไปแล้วอุ้มศพไปครับ
ก็มาก็ตำรวจมาช่วยก่อนว่า
ไปกี่โทษกี่
ได้ครับ ฮัลโหลบอผมค้างอ่ะคุณตำรวจ
อะไรนะครับ
ผมห่อจะเป็น30,060นะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอผมมาผมแก้
รีบได้ส่งตัวเร็ว
ผมรักอเมริกาครับผมก็เลยมาดูธงชาติเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อมาดูธงชาติเหรอพี่ชาย
ใช่ครับ มึงยิงใครอะ
ไม่รู้
คุยแล้วแม่งมาวัดมีดกูนะไอ้เหี้ย
ก็มึงสู้อยู่ไอ้เหี้ย